Dyno ที่ดีนะครับ มันควรเป็นยังไง ดีในที่นี้คือมันดีสำหรับ tuner ซึ่งการที่มันดีกับ tuner เนี่ย มันจะทำให้ tuner จูนรถของคุณได้ดียิ่งขึ้น และจะทำให้รถของคุณเนี่ยครอบคลุมในทุกๆการใช้งาน ในวันนี้เป็นคลิปยาวที่เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ dyno นิดนึงนะครับ ซึ่ง dyno ที่เราเห็นกันในทุกวันนี้ครับ มันคือเครื่องมือวัดแรงม้าประเภทหนึ่ง มันคือเครื่องมือจำเอาไว้นะ มันเป็นเครื่องมือในการวัดแรงม้า ก็คือเครื่องมือวัดประเภทหนึ่งนั่นเอง ซึ่งถ้าเทียบนะครับ ไม้บรรทัด ตลับเมตร ไมโครมิเตอร์ เวอร์เนีย เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาว เครื่องมือทุกประเภท 3-4 ประเภทนี้สามารถวัดความยาวได้หมด แต่ตลับเมตร วัดความยาวระดับหลักเมตร เวอร์เนียวัดความยาวระดับมิล หรือว่าต่ำกว่ามิลนิดหน่อย ไมโครมิเตอร์ วัดความยาวระดับไมโครเมตรนะครับ เพราะฉะนั้น เครื่องมือแต่ละประเภทก็จะมีความแม่นยำแต่ละประเภทที่แตกต่างกันออกไป กลับมาเรื่องของ dyno นิดนึงนะครับ dyno ตอนนี้ก็คือที่เราเห็นกันส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็น dyno ประเภท chassis dyno นะครับ หรือว่า chassis dynamometer ก็คือ dyno ที่เอารถทั้งคันที่มีล้อนะ ที่มีล้อมียาง ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ มีล้อใส่ล้อเรียบร้อย เอาไปขึ้น dyno รถจักรยานยนต์นะครับ เอาใส่ล้อใส่ยางเรียบร้อย เอาไปขึ้น dyno นะครับ ซึ่งพอขึ้น dyno ปั๊บเนี่ย dyno ก็จะมีหน้าที่ในการวัดแรงม้า แล้วก็ปั่นเต็มคันเร่งเข้าไปนะครับ ว่าแรงม้าสูงสุดได้เท่าไหร่นะ ซึ่ง dyno พวกนี้จะถูกแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ใช้คำว่า 2 ประเภทนี้เป็นประเภทที่นิยมใช้กันนะครับ ประเภทแรกนะครับ เห็นบ่อยสุดเนื่องจากว่าราคาจับต้องได้ ก็คือ dyno ประเภท inertia dyno inertia dyno เป็น dyno ที่มีลูกกลิ้งใหญ่ ลูกกลิ้งใหญ่เนี่ยมันคือลูกกลิ้งที่มีน้ำหนักเยอะๆ100 โล 200 กิโล 300 กิโล อันนี้สมมุติให้ดูนะครับ อย่างเช่นลูกกลิ้ง100 กิโลอาจจะเอาไว้ใช้วัดรถที่มีแรงม้าค่อนข้างต่ำ เนื่องจากว่า100 กิโลเนี่ยมันมีแรงต้านระดับ100 กิโล เราก็สามารถเอาเวฟ เอารถเล็ก100 กว่าซีซีนะครับขึ้นไปปั่นแล้วก็วัดแรงม้าได้ ถ้าขยับมาเป็นบิ๊กไบค์นะครับก็อาจจะต้องใช้ 200 กิโลนะครับเพื่อที่จะปั่นแรงม้าแล้วให้แรงม้ามันพอดีในการวัด ต่อไปถ้าแบบตัวพันก็อาจจะต้องใช้ 300 กิโล อันนี้แล้วแต่เป็นตัวเลขที่ผมยกตัวอย่างขึ้นมาให้คำถามถ้าเอารถเวฟรถเล็กไปปั่น dyno ของลูกกลิ้งใหญ่ 300 กิโล มันปั่นได้ไหม มันปั่นไม่ไปครับ เพราะว่าแรงม้ามันไม่เพียงพอต่อการปั่น กว่าจะปั่นไปเนี่ยโอ้โหรถจะพังเอา อันนี้คือ step แรกของ inertia dyno อันต่อมา eddy current dyno นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะเป็นลูกกลิ้งเล็ก ลูกกลิ้งแบบเบาๆเลย เอามือหมุนก็ไปนะ ซึ่งข้อดีของ eddy current ตรงเนี้ยก็คือว่ามันจะมีคล้ายๆ เขาเรียกว่า retarder retarder เนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เอาไว้คอยต้านแรงล้อนะครับ คือสร้างแรงต้านใส่ลูกกลิ้ง ให้ล้อที่เราปั่นกับลูกกลิ้งเนี่ยมันมีแรงต้าน ข้อดีก็คือว่าลูกกลิ้งมันเล็ก มันวัดแรงม้าได้ทุกไซส์ Eddy Current หรือว่าตัว Retarder นะครับ ถ้ามองง่ายๆมันคือมอเตอร์แล้วกัน มันสามารถสร้างกระแสไฟฟ้า สร้างแรงต้านเพิ่มนะครับ ให้ลูกกลิ้งไปได้เรื่อยๆ ตามสเกลของรถ ยกตัวอย่างเช่นลูกกลิ้งมันเล็ก เราเอาเวฟมาปั่น ตัว Eddy Current หรือว่า Retarder ก็จะสร้างกระแสไฟฟ้าให้เหมาะกับรถไซส์เล็ก ไซส์กลางนะครับ R7 650R ก็จะสร้างกระแสไฟฟ้าที่เหมาะกับรถไซส์กลาง สร้างแรงต้านให้มันเหมาะกัน ตัวพันนะครับ1,200 1,400ก็จะมีการสร้างแรงต้านให้มันเหมาะ เพราะฉะนั้น dyno ประเภท Eddy Current นะครับ มันจะเขาเรียกว่ามันจะ soft เครื่องยนต์ในการปั่นมากกว่า อันเนี้ยก็เป็นหลักการวัดคร่าวๆ เราจะเห็นว่า dyno เนี่ยมี 2 ประเภท ซึ่งอี 2 ประเภทนี้สามารถวัดแรงม้าได้ไหม วัดได้ครับ วัดได้แม่นไม่แม่น อันนี้ขึ้นอยู่กับซอฟต์แวร์และขึ้นอยู่กับการ calibrate ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับ คือคำว่าแม่นไม่แม่นเนี่ยอาจจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ซอฟต์แวร์ตัวนั้นๆ ต่อมา dyno ที่ดี มันจะดีต่อ tuner และมันจะดีต่อรถคุณด้วยคำว่าที่ดีเนี่ยมันคือยังไง ผมขอยกตัวอย่างเคสการจูนรถในกลางกราฟ กลางกราฟคืออะไร คันเร่งน้อยๆ หรือไม่ก็ทีคันเร่ง 50% คันเร่ง 30% นะครับ โดยปกติเวลาที่เราจูนรถบน dyno เราวัดแรงม้า เรา test ต่างๆบน dyno เราจะ test กันเต็มกราฟ ก็คือเต็มคันเร่ง บิดคันเร่ง 100% เลย ซึ่งการจูนเราจะจูนเฉพาะเต็มคันเร่ง คำถามคือแล้วกลางคันเร่งอะเราจูนยังไง ซึ่ง dyno แบบ inertia นะครับ มันไม่สามารถสร้าง load มาต้านแรงจากรถได้ เพื่อให้แบบคันเร่งคงที่รอบคงที่นะครับ เพราะฉะนั้น tuner มันจะไม่ค่อยเห็นว่าในจังหวะที่แบบคันเร่ง 50% รอบ 9,000 นะครับ AF เป็นยังไง แต่กลับกัน dyno แบบ Eddy Current นะครับ มันสามารถสั่งสร้าง load สร้าง load หมายถึงว่าสร้างภาระที่ล้อเพิ่มนะครับ เพื่อต้านแรงจากเครื่องยนต์ พอมันต้านได้ปั๊บเนี่ย เราจะจูน 20% นะครับ ล็อกไว้เลย 3,000 รอบ 20% ใช้คำว่าสมมุตินะ เราก็จะเห็นแล้วว่า เอ้ย จังหวะนี้แม่ง AF เท่าไหร่ เราปรับน้ำมันได้ เราลองเพิ่มไฟลดไฟดู เราจะสามารถเห็นอะไรในหลาย ๆ มิติของการจูนในการจูนกล่อง cardan หรือว่าจะจูนกล่อง remap ก็ตามแต่นะครับ มันสามารถเขาเรียกล็อกความเร็วรถนะครับ อย่างเช่นไม่ให้ความเร็วเกิน100นะครับ ก็ล็อกค้างเอาไว้นะครับ มันก็จะวิ่งอยู่100ตลอด คันเร่งจะกี่เปอร์เซ็นต์ ก็บิดเอา เพราะนั้น tuner จะเห็นภาพว่าณตารางตอนนั้นณการจูนสถานการณ์นั้นๆนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องยนต์ จะเกิดอะไรขึ้นจากกับรถ เราสามารถปรับไฟปรับน้ำมันเพื่อลองดูว่า เอ้ย ถ้าเราปรับไฟแล้วแรงม้ามันเพิ่ม หรือบางทีปรับไฟแล้วแรงม้าเท่าเดิมAF เปลี่ยน เราก็สามารถปรับในส่วนผสมตรงนั้นให้มันสมบูรณ์ ข้อดีก็คือว่าถ้ามันจูนได้กลางตารางอะครับ มันจะไม่มีจังหวะที่แบบเปิดแล้ววอด จังหวะเปิดแล้วสะอึก ซึ่งไอจังหวะเปิดเนี่ยครับ มันไม่สามารถวัดได้ด้วยการที่ใช้ dyno ที่มันเป็นแบบวัดแบบเต็มคันเร่ง dyno ที่ดีนะครับ ใช้คำว่า dyno ที่ดีนะ เน้นคำนี้มากๆ มันควรเป็น dyno ที่สามารถสร้าง load นะครับ มาต้านได้ หรือว่าล็อกความเร็วได้ ซึ่งล็อกความเร็วเนี่ยมันอาจจะต้องล็อกความเร็วในหลาย ๆ สถานการณ์ ล็อก 20 ล็อก 40 ล็อกแบบ 60 แบบล็อกได้ละเอียด แล้วเวลาการล็อกมันควรจะต้องล็อกได้นิ่ง นิ่งในที่นี้คือสั่ง100มันอาจจะสวิงแค่แบบ 98 99 101 102ไม่ใช่แบบสวิงไปแบบ 105 สวิงไปแบบ 95 อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะนั้นยิ่งเรามีเครื่องมือที่ดีนะครับ มันจะทำให้ tuner เนี่ยมันสามารถแก้อาการรถวิเคราะห์อาการรถได้ว่าเฮ้ยจังหวะเปิดเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นที่ไฟจูนก็ได้ บางทีมันอาจจะเป็นที่หัวเทียน อาจจะเป็นที่หัวฉีด หรืออาจจะเป็นที่ปั๊มติ๊ก ซึ่งมันสามารถวิเคราะห์อาการรถได้ dyno ไม่ได้เอาไว้แค่จูนรถอย่างเดียว มันเอาไว้วิเคราะห์รถได้นะครับ ก็สำหรับในวันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับว่า dyno มันมีหลายประเภทนะครับ ก็เลือกใช้ให้ถูกนะครับ ถ้า tuner ใช้ dyno ที่มันดีนะครับ มันจะทำให้การจูนรถเนี่ยมัน smooth นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ